คุณอยากรู้ไหมครับว่าวิธีที่จะทำให้คนเนี่ยชอบคุณทันทีเลยนะ ตั้งแต่ที่เขาเจอคุณครั้งแรกเนี่ยทำยังไง วันนี้ผมมีเทคนิคทางจิตวิทยาดีมาฝากครับ และเทคนิคเหล่านี้ครับเป็นเทคนิคที่ถูกพิสูจน์และถูกนำไปใช้จนเห็นได้ชัดแล้วว่าเออวิธีเหล่านี้แหละสามารถใช้ได้ผลกับทางจิตใจของมนุษย์จริง ๆ และผมบอกเลยว่าถ้าหากคุณสามารถใช้เทคนิคที่ได้อย่างพราวๆนะ ผมเชื่อเลยครับว่าจะทำให้คนเนี่ยเขามีโอกาสชอบคุณได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาเจอคุณเลย มาเริ่มกันเลยครับข้อที่หนึ่งครับนั่นก็คือการยิ้มครับ การยิ้มเนี่ยครับเป็นสิ่งที่ลงทุนน้อยที่สุด แต่ได้ผลตอบแทนมากที่สุด แต่ว่าคนหลาย ๆ คนเนี่ยครับมักจะลืมข้อนี้ไป คุณเชื่อไหมครับว่าระหว่างที่คุณเดินไปคุยกับคนคนหนึ่งเนี่ยแล้วคุณยิ้มกับคุณเดินไปคุยกับคนคนหนึ่งแล้วคุณไม่ยิ้ม คุณเชื่อไหมครับว่าบทสนทนาเนี่ยต่างกันเลยนะคนยิ้มเนี่ยจะคุยได้ราบรื่นมากกว่า สามารถคุยเพื่อให้ได้สิ่งที่เขาต้องการได้มากกว่าแต่คนไม่ยิ้มเนี่ยจะมีบทสนทนาที่ยากกว่า ต้องการอะไรมันก็จะได้ยากกว่า คนเราเนี่ยครับปกติเนี่ยตัดสินกันได้ภายใน สาม วินาที และการยิ้มเข้าไปหาเขาเนี่ยคุณจะถูกตัดสินก่อนเลยว่าคุณเป็นคน nice แต่ถ้าหากคุณไม่ยิ้มเนี่ยคุณจะถูกตัดสินก่อนเลยว่าคุณเป็นคนที่เข้าถึงยาก คุณเป็นคนหยิ่ง อันนี้มีความเป็นไปได้สูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นครับอย่าลืมทำสิ่งง่ายๆครับเพราะมันทำให้คุณได้สิ่งที่คุณต้องการได้ง่ายขึ้นครับ และข้อที่สองครับก็คือการสบตาครับ คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมครับว่าดวงตาเนี่ยเปรียบเสมือนหน้าต่างของหัวใจ มันมีงานวิจัยอันหนึ่งครับที่เขาเอาคนแปลกหน้าเนี่ยสองคนเนี่ยมายืนจ้องตากัน สอง นาที คุณเชื่อไหมครับว่าผลสรุปเนี่ยก็คือการจ้องตากันเพียงแค่ สอง นาทีเนี่ยก็สามารถทำให้คน สอง คนนี้มีความรักใคร่ชอบพอกันได้แล้ว เออ มันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์นะ แต่ว่าตัวผมเองเนี่ยเคยนะครับจ้องตากับคนแปลกหน้าเนี่ยนานๆเลย ผมไปงานสัมมนาแล้วเขาให้ทำแบบนั้น แล้วคุณเชื่อไหมว่าผมเนี่ยยังจำใบหน้าเขาได้ ยังจำรอยยิ้มเขาได้ ยังจำได้ว่าเขาชื่ออะไร ยังจำได้ว่าเขานิสัยเป็นยังไงในตอนนั้น ทั้งที่ผมเนี่ยเพิ่งเจอกับเขาแค่ครั้งเดียว และหลังจากนั้นผมกับเขาก็เป็นเพื่อนกันมา เออ แค่การจ้องตากันแค่นั้นน่ะมันทำให้คนเราเนี่ยรู้สึกว่าเข้าใกล้กันได้มากขึ้น อันนี้เจอมากับตัวนะประสบการณ์ส่วนตัว และข้อที่สามครับก็คือการสัมผัสตัวอย่างเป็นมิตรครับ ไม่ว่าจะเป็นการตบไหล่เบาๆ ตบหลังเบาๆ สิ่งพวกนี้ครับมันทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาสนิทกับคุณมากขึ้น เขาไว้ใจคุณได้มากขึ้น และข้อที่สี่ครับก็คือการที่คุณชื่นชมเขาครับ การที่คุณชื่นชมคนคนหนึ่งเนี่ยมันส่งผลให้คนคนนั้นเนี่ยเขารู้สึกดีกับตัวเอง และคุณจำข้อนี้ไว้เลยนะครับว่าการที่คุณทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยรู้สึกดีกับตัวเองมากเท่าไหร่ นั่นหมายความว่าเขาจะรู้สึกดีกับคุณมากขึ้นเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นฝึกชื่นชมคนให้เก่งครับ และข้อที่ห้าครับก็คือการหาจุดเชื่อมโยงครับว่าคุณกับเขามีอะไรที่เหมือนกันหรือเปล่า การที่คุณกับเขามีอะไรที่เหมือนกันนะครับ มันทำให้คุณและเขาเนี่ยรู้สึกว่าไว้ใจกันได้มากขึ้น สนิทกันได้มากขึ้น เพราะเรามีอะไรเหมือนเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่คุณไปต่างประเทศนะครับ แล้วคุณเจอคนไทยเหมือนกันเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าคุณสนิทกับเขาได้มากขึ้น และไวมากขึ้น ถ้าเทียบกับคนต่างชาติ หรือคนที่คุณไม่ได้มีอะไรเหมือนกับเขา และข้อที่หกครับก็คือการเลียนแบบท่าทางหรือการพูด ไม่ว่าจะเป็นการที่แบบว่าเขานั่งไขว่ห้าง คุณนั่งไขว่ห้างเหมือนกับเขา หรือจะเป็นในส่วนของการพูด ไม่ว่าจะเป็นโทนเสียงที่เขาใช้ ถ้าเขาใช้เสียงที่มันนุ่มนวล คุณก็ใช้นุ่มนวลตามเขา หรือว่าถ้าเขาใช้คำพูดที่มันเร็ว คุณก็พูดเร็วตามเขา สิ่งเหล่านี้ครับมันทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าคุณเป็นพวกเดียวกับเขา และมันทำให้เขาไว้ใจคุณได้มากขึ้น มันอาจจะฟังดูเหมือนไม่มีเหตุผลนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วครับมันมีผลต่อจิตใจของมนุษย์ ซึ่งมันส่งผลให้เขาอาจจะชอบคุณโดยไม่รู้ตัวเลยก็ได้ หรืออีกอย่างหนึ่งครับก็คือบางทีที่เขาถามคุณมาครับแล้วคุณทวนคำถามเขาซ้ำอย่างเงี้ยมันก็ช่วยทำให้เขาเนี่ยดูว่าคุณเนี่ยใส่ใจเขาและรับฟังเขามากขึ้นครับยกตัวอย่างเช่นเขาถามคุณว่าวันนี้ไปเที่ยวมาเป็นไงบ้าง แล้วคุณตอบว่าเออวันนี้ไปเที่ยวมาก็สนุกดีนะ อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เขารู้สึกว่าคุยกับคุณแล้วสนุกมากขึ้น และก็ชอบคุณมากขึ้น และข้อที่เจ็ดครับก็คือเล่าความลับของคุณให้เขาฟังครับการที่คุณเล่าความลับของตัวเองให้คนอื่นฟังเนี่ยครับมันทำให้คนคนนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญสำหรับคุณ เพราะว่าถ้าหากว่าเขาไม่สำคัญกับคุณ เขาจะคิดว่าคุณคงจะไม่มาเล่าความลับให้เขาฟังแบบนี้ แต่มันมีข้อที่คุณควรระวังนิดนึงครับก็คือการเล่าความลับเนี่ยครับมันต้องเป็นความลับที่เป็นความลับจริง ๆ และคุณห้ามให้เขารู้ว่าคุณเที่ยวเอาเรื่องนี้ไปบอกคนอื่นไปทั่ว เพราะถ้าหากว่าเขารู้แบบนั้นเนี่ยเขาจะหาว่าคุณเนี่ยไม่ปกติละที่เที่ยวเอาความลับของตัวเองไปเล่าให้ใครฟังมั่วซั่วเพราะฉะนั้นคุณต้องหาจังหวะที่ดี และมันจะทำให้คุณเนี่ยสนิทกับเขาได้ไวมากขึ้น และข้อที่แปดครับก็คือให้เขาพูดเรื่องตัวเองเยอะๆครับโดยปกติเนี่ยครับคนเราเนี่ยครับจะไม่ชอบฟังเรื่องของคนอื่นครับแต่จะรู้สึกดีเวลาที่ได้เล่าเรื่องของตัวเองเยอะๆยิ่งได้เล่าถึงเรื่องอดีต เรื่องความสำเร็จเรื่องสิ่งที่เขาภาคภูมิใจ และคุณรับฟังเขาอย่างจริงใจเนี่ยยิ่งทำให้เขาเนี่ยอยากคุยกับคุณมากขึ้น และเขาจะชอบคุณครับและข้อที่เก้าครับก็คือคุณต้องเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีครับแน่นอนครับว่ามัน make sense มากๆครับว่าคนเราปกติเนี่ยไม่ชอบอยู่กับคนที่มองโลกในแง่ร้ายอยู่แล้ว เราไม่ชอบคนที่ขี้โมโห เราไม่ชอบคนที่นินทาคนอื่น เราไม่ชอบคนที่พูดจาไม่ดีแต่เราชอบอยู่กับคนที่มีความสุขพูดจาดีสุภาพ นี่คือธรรมชาติของมนุษย์ครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมันจะทำให้คนที่เขาอยู่กับคุณเนี่ยเขาชอบคุณครับและข้อที่สิบครับก็คืออย่าตัดสินเขาครับแน่นอนครับว่าการที่คุณรู้จักคนคนหนึ่งเนี่ยครับบางทีอะครับคุณจะต้องเจอข้อที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้อาจจะไม่ work ในมุมมุมนี้ แต่แน่นอนครับว่าด้วยความที่ขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์อะครับมันต้องมีความผิดพลาดอยู่แล้วครับมนุษย์ก็จะต้องมีเรื่องที่แบบเคยทำอะไรโง่ๆไปบ้าง เคยทำอะไรแบบผิดพลาดไปบ้าง แต่ถ้าหากว่าคุณไม่ได้ตัดสินเขา และคุณเข้าใจว่าเขาก็เป็นคนคนหนึ่งที่ผิดพลาดได้ แน่นอนครับว่าใครเจอคุณเขาก็ชอบคุณ เพราะเขารู้สึกว่าสบายใจที่ได้คุยกับคุณ หรือเล่าหลายๆอย่างให้คุณฟังและนี่ครับคือเทคนิคทางจิตวิทยา สิบ ข้อนะครับที่จะทำให้คุณเนี่ยชอบคุณมากขึ้น แล้วก็รักคุณได้ง่ายมากขึ้นครับซึ่งแน่นอนครับว่าตอนคุณเริ่มฝึกเนี่ยมันก็จะยากครับเพราะว่าคุณไม่รู้ว่าตอนไหนควรใช้อะไรแบบไหน แต่แน่นอนครับว่าถ้าคุณฝึกจำสิบข้อเหล่านี้ไป แล้วคุณนำไปใช้ในแต่ละช่วงเวลาค่อยๆ ฝึกไปดูคลิปนี้บ่อยๆผมเชื่อครับว่าสักวันหนึ่งคุณก็จะสามารถเป็นมันได้แบบจริง ๆ และดูเป็นธรรมชาติครับแต่ผมอยากจะฝากคุณไว้หน่อยนึงครับว่าเทคนิคเหล่านี้ครับมันทำให้คนชอบคุณได้ง่ายมากขึ้นก็จริงครับแต่ว่าสิ่งที่ทำให้เขากับคุณเนี่ยสามารถคบกันได้ยาวนานเนี่ยครับคือความจริงใจครับถ้าหากว่าคุณมีสิบข้อนี้ แต่ว่าคุณไม่มีความจริงใจเลย แน่นอนครับว่าสักพักหนึ่งเขาก็จะหายไปจากคุณครับแต่ถ้าหากว่าคุณมีสิบข้อนี้ และคุณมีความจริงใจเข้าไปด้วย มันยิ่งทำให้เขาตกหลุมรักคุณได้ง่ายมากขึ้น และก็ชอบคุณได้ง่ายมากขึ้นครับและถ้าหากว่าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ และรู้สึกว่า อยากจะแบ่งปันให้คนอื่นดูก็สามารถกดแชร์ได้ครับ หรือว่าแท็กเพื่อนของคุณมาดูก็ได้ครับ ผมเชื่อว่าคลิปนี้จะสามารถช่วยคุณและเพื่อนคุณได้ครับ